เป้าหมายเราเนี่ย ช่อง 8จะต้องเป็นที่3นะภายในปีนี้นะครับ
ที่3หมายถึงที่3ในกลุ่มดิจิทัลด้วยกันรวมช่อง 7ช่อง 3
ไม่ฮะทั้งประเทศครับ ทีวีระดับประเทศช่อง 3เราควรจะเป็นที่3ในปีนี้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้
คือลองจากช่อง
รวมทั้ง 7 3 5 9 ต่างๆคือทั้งประเทศ
ก็คือเราจะต้อง ช่อง7กับช่อง3เป็น1กับ2เราต้องการเป็นที่3ถูกไหมครับเฮียถ้าเรา
ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็น1เป็น2 แต่เราหวังว่าช่อง 8ควรจะเป็นที่3ภายในปีนี้ตามเป้าหมายเรา
อะไรที่ทำให้เฮียมั่นใจนะว่าจะขึ้นเป็นที่สามได้มันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ก็ความพร้อมนะครับความพร้อมทั้ง ทีมงาน แผนกลยุทธ์รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็ถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะครับแล้วก็ แต่เราก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าหลายๆคนติดตามการเติบโต ของช่อง 8 หรือช่อง 2 ก็คิดว่าเราก็มีการ วางแผนรองรับ นะฮะเป็น ค่อนข้างจะรัดกุมนะครับแล้วก็ น่าจะมั่นใจได้
ถ้าขึ้นเป็นอันดับสามราคาโฆษณาจะเพิ่มขึ้นไหมถ้าพูดถึง
ก็เป็นไปตามที่คุณดามว่านะครับว่าเวลาเราขายโฆษณาเนี่ยขายตามเรตติ้งนะครับระหว่างทางที่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเรตติ้งมันขึ้น มันก็แปลงเป็น เงินโฆษณาได้ตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าขึ้นเป็นที่ 5ที่ 4ที่ 3คือขายตามเรตติ้งอยู่แล้วอยู่ในช่วงที่เรามีการเติบโตสูง การขายล่วงหน้าไว้มากเกินไปมันก็อาจจะเสียโอกาสเมื่อเราขึ้นราคาระหว่างปีเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็ต้องบริหารดีๆนะครับปีนี้เองช่อง 8 ก็บริหารเรื่องนี้พอสมควรนะครับว่าเราจะขายลูกค้าล่วงหน้าสัก เท่าไหร่ดีที่เหมาะสมแล้วก็ที่เหลือก็จะขายตามเรตติ้งที่เราสามารถทำได้ระหว่างปีแล้วก็ราคาที่คุณดามพูดเมื่อสักครู่นี้เป็นราคาที่เรา เปิดเมื่อปีนี้นะครับปีต้นปีก็ถ้ากลางปี ช่อง 8 สามารถสร้างเรตติ้ง ได้สูงขึ้นหรือแม้กระทั่งช่อง 2ทำเรตติ้งได้สูงขึ้นเราก็มีสิทธิ์ ที่จะปรับค่าโฆษณาได้ระหว่างปีเช่นกันตลาดรวมผมคิดว่าก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า ปีนี้น่าจะแข่งกัน ดูเดือดนะครับรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าผมว่าปีที่ผ่านมาเป็นจุดตั้งต้นเฉยๆแล้วก็ ที่เราเคยคาดการณ์ว่า3ปีจะเห็นผล ว่าใครจะเป็น ผู้แพ้ผู้ชนะในอุตสาหกรรมนี้ผมคิดว่ามันเร็วกว่านั้น นะครับ ผ่านมา6เดือนเราก็พอจะเห็นอาการแล้วนะครับเราคิดว่าปีนี้ ยิ่งทุกค่ายนะครับลงทุน นะเพื่อจะลงมาพร้อมแข่งขัน ในอุตสาหกรรมที่รุนแรงขึ้น ผมก็ยิ่งคิดว่าจะยิ่งเห็นผล ทั้งคนที่สำเร็จและคนที่ ล้มเหลวชัดเจนขึ้นในปีนี้
แสดงว่ามีความเป็นไปอันนี้เราพูดตลาดรวมนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าบางค่ายน่าจะไปไม่ไหวแล้วในปีนี้ ถ้าพูดในเชิงตลาด
ก็ต้องดูประมาณนั้น ก็ต้องบอกว่าธุรกิจ ทีวีเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงิน ลงทุนสูงนะครับแต่ว่าเงินไม่ใช่ปัจจัย สู่ความสำเร็จแต่เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนสูงเพราะฉะนั้นเวลา แพ้หรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็สร้างความเสียหาย มหาศาลนะครับสำหรับคนที่เข้า มาเล่นในเกมนี้นะครับ
อย่างก่อนหน้านี้บางค่ายก็อาจจะประมูล High Def หรือใช้เงินลงทุนอะไรต่างๆค่อนข้างมากครับเฮียฮ้องมองยังไงบ้างว่าเมื่อการแข่งขันมันมาถึงตรงนี้แล้ว High Def มันอาจจะไม่จำเป็นแล้วหรือเปล่ารวมทั้งอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้ ช่อง 8 หรือว่าธุรกิจดิจิตอลทีวีมันถึงประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ถ้าถามผมก็ย้อนกลับไปตอนที่ RS จะเข้าประมูล ก็หลายๆคนก็เห็นว่า RS มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากว่าเราต้องการเพียง ช่องเดียว แล้วก็ standard เพราะว่ากลับมาที่ตั้งต้นว่าเรามองว่าเราจะกำลังจะทำเรื่องของฟรีทีวีเพราะฉะนั้นฟรีทีวีเนี่ย เราคิดว่า หัวใจหลักคือคอนเทนต์นะครับแล้วก็ จำนวน สายตาที่เรา จะสามารถดึงมาได้เพราะฉะนั้นมันก็วัดกันที่ตรงนี้ตรงเรื่องอื่นๆคือองค์ประกอบ
ที่เป็น financial investor นะคะสนใจอยากจะเข้ามาร่วมทุนกับเรานะคะเพียงแต่ว่าโจทย์ใหญ่ของ RS อย่างที่คุณดาวเรียนก็คือว่าเราไม่เพิ่มทุนนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าสนใจก็ต้องเป็นการซื้อบนหุ้นที่มีอยู่แล้ว จะซื้อในตลาดหรือจะไปหาซื้อจากผู้ถือหุ้นเดิม อันนั้นก็เป็นทางเลือกนะคะการเพิ่มทุนเนี่ย เป็นนัยยะว่าองค์กรนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขอเงินทุนจากผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ ไม่ได้เป็นข่าวดีเสมอไปต้องเรียนอย่างนี้นะคะสำหรับ RS เองเนี่ยเราอย่างที่คุณนำเรียนว่าเราพร้อมแล้วนะคะกู้อาจจะมีบ้างแต่ว่าในแง่ของปริมาณเงินทุนของเรานั้นเพียงพอนะคะสำหรับการขยายธุรกิจภายใน 3-5 ปีที่เรามองเอาไว้นะคะ
เครื่องมือ Fixed Asset ต่างๆเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่300ล้าน นะครับโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการปรับปรุงอุปกรณ์ Broadcast ในช่องทีวีต่างๆที่เรามีนะครับถ้าจำกันได้ในช่วงปีที่แล้วที่เราเริ่มเข้าไปสู่ดิจิตอลทีวีมีคนถามว่าการเข้าไปสู่ดิจิตอลทีวีเราลงทุนเท่าไหร่เราบอกไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเพราะเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ตอนนี้มันถึงจุดที่เราจะต้องปรับปรุงอุปกรณ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของการผลิตนะครับเราจะแยกกันไม่ปนกันระหว่าง CapEx กับเงิน Production เงินลงทุนในการผลิตเนี่ยผลิตรายการต่างๆเนี่ยมองไว้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านนะครับโตขึ้นเกือบเท่าตัวเทียบกับปีก่อนหน้าครับ ในสื่อทีวีครับ
สรุปงบลงทุนปีนี้คือ 1,300 ล้านถูกไหมครับถ้าเขียนตัวเลขกลมๆ
ใช่ครับ
แล้วปีนี้อัตราค่าโฆษณาเป็นไง
อัตราค่าโฆษณาเราถ้าแบ่งเป็นช่องนะครับช่องใหญ่สำคัญที่สุดก็เป็นช่อง 8 อัตราค่าโฆษณาในปีนี้ของช่อง 8 ที่วางไว้คืออยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 200,000 บาทนะครับปรับขึ้นประมาณ 4-5 เท่าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ส่วนช่องอื่นก็มีการปรับตัวเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะช่อง 2 ช่อง 2 มีการปรับตัวขึ้นอยู่ที่ 35,000 ถึง 45,000 นะครับใกล้เคียงกัน ช่องสบายดีทีวีก็มีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ U Channel ก็มีการปรับขึ้นก็เป็นผลทำให้เราดูที่ธุรกิจที่โตที่สุดของเราก็คือธุรกิจสื่อ นะครับธุรกิจสื่อเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ประมาณ 80% ของรายได้ทั้งหมดในปีนี้ นะครับรองลงมาก็คือธุรกิจเพลงและธุรกิจอีเวนต์ นะฮะรายได้ที่เราประมาณการไว้รายได้รวมก็อยู่ที่ 4,600 ล้านบาทนะครับโดยที่มีกำไร 700 ล้านบาท ตัวเลขรายได้และกำไรที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดจากประวัติการของบริษัทตั้งแต่ตั้งบริษัทต้นมานะครับ ส่วนที่มีความสำคัญหรือการเติบโตสูงที่สุดก็คือธุรกิจทีวีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจสื่อนะครับจากตัวเลขที่เห็นก็ธุรกิจทีวีจะมีรายได้ 3,000 ล้าน นะครับรองลงมาเป็นวิทยุรองลงมาก็คือการถ่ายทอดฟุตบอลลาลิก้าซึ่งจะเป็นปีสุดท้าย